สวัสดีครับ นี่เป็นการสำรวจถ้ำ นางแอ่น แขวงคำม่วน จากสถานีท่าแขกมาบ่ไกลเท่าใดนัก ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีตั้ง ตุกตุกสามล้ออีเกิ้งมา สกายแลบมาถึง มาฮอดถ้ำนี้ ถ้ำใหญ่โตมโหฬาร พาท่านเดินสำรวจรอบๆบริเวณ มีมากมายหลายจุด ที่ให้ท่านชมว่าจะเป็น หยดน้ำ หิน สลักโดยธรรมชาติสวยงาม อันนี้เป็นรูปหินพระธาตุ สตูปาสโตน มองขึ้นไปพูนไกล พาท่านสำรวจครับ จากที่ท่านเดินมาแล้วก็จะเดินสำรวจลงไป นะ ให้ท่านได้เห็นบรรยากาศรอบๆ วันนี้เงียบสงบ แปลกใจว่าไม่มี ผู้คนมาบูชา แต่ตรงนี้มีบาตรน้ำมนต์ ท่านพระฤาษีหรือว่าถ้ำพระฤาษีอยู่ที่นี่ โดยรูปปู่พระฤาษีอยู่ด้านบน เป็นความเชื่อของคน ทางภาคอีสานหรือทาง ประเทศลาว ซึ่งมีวัฒนธรรมที่ไม่แตกต่างกันนัก โดยเฉพาะความเชื่อ เรื่องพระพุทธศาสนา เรื่องพญานาค นั้นถ้ำนี้จึงมีทั้ง เป็นที่อยู่ของเทพเทวดา แล้วก็พญานาค ด้านล่างนั้นคือน้ำพุ นะครับ แล้วก็มีบริการเรือ ให้เที่ยว เพื่อเดินทางชมในถ้ำไปเรื่อยๆ แต่วันนี้เราไม่มีเวลาพอที่จะ พาท่านสำรวจทางน้ำได้ ครับ ได้สำรวจเฉพาะบริเวณ บนถ้ำและในถ้ำเท่านั้น เห็นไหมครับ มองไป มุมกว้างไกล สวยงาม ด้วยการประดับไฟแสงสีเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ดูมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราไม่ใช้ไฟแสงสี เราก็จะมองไม่เห็นบรรยากาศ สถานที่ต่างๆ ถ้ำนี้เป็นถ้ำกว้างใหญ่มากนะครับ ไม่สามารถที่จะบรรยายว่าใหญ่ขนาดไหน สามารถจุคนได้ เรือนแสนนะครับ ดูข้างบน ผนังถ้ำมีหินย้อยหยด เป็นรูปลักษณะที่แตกต่างกันไป โดยธรรมชาติของการไหลของ น้ำที่หยดลงมา ก็จะเป็นหิน ย้อย ชมไปนะครับ มองไปไกลๆนะครับเราจะเห็นถ้ำสลับซับซ้อนกันไปอีกหลายถ้ำ ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้เท่านั้น ด้านบนเข้าใจว่าน่าจะเป็นทางออก ไม่น่าจะเป็นแสงไฟนะครับดังนั้นก็จะมีปล่องอากาศ ถ่ายเท ไม่อึดอัดมากนัก ถ้ามาในช่วงหน้า หนาวอากาศดีๆหรือหน้าฝน ก็จะชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ แต่ช่วงนี้อากาศก็จะอบอ้าวนิดนึง เพราะว่าอยู่ในช่วงหน้าร้อน ต้องใช้ความระวังนิดหนึ่งนะครับในการเดินเนื่องจาก เป็นพื้นที่หิน ตรงนี้เป็นบริเวณห้องโถงกว้างนะครับ ด้านในนั้นก็จะเป็น ถ้ำนางแอ่นมีทางทะลุออกไปได้นะครับแต่จะเป็นหน้าผา ตรงนี้ถือว่าเป็นห้องโถงที่ใหญ่มาก สำหรับอยู่บนชั้นบนนะฮะ แล้วก็จะมีห้องโถงชั้นล่าง แต่ก็จะมีความชื้นด้วยการ ไหลของธารน้ำที่ไหลออกมาจาก ถ้ำนี้ ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปถึง ต้นสายของน้ำได้ ฉะนั้นในโอกาสต่อไปเราจะได้มา ติดตาม หรือสืบหา ทางน้ำที่ไหลมาจาก ถ้ำนี้ว่ามาจากทางไหนกันแน่ ซึ่งตอนนี้เราจะพาท่าน ออกจากถ้ำนี้หลังจากที่ได้ชมบรรยากาศ บริเวณเกือบทั้งหมดแล้ว โดยรอบๆ